สวัสดีครับ 22 SHOP นะ วันนี้จะมารีวิวระบบ Secret Mission นะครับ ก็ อันนี้พอเข้าในจุด marker นะ ก็จะวิ่งประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น rank ตามเหมือน Valorant นะครับ ใครเคยเล่น Valorant ก็ rank ตามนั้นเลย อันนี้จะโชว์ 20 อันดับนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เวลาถ้ากดปุ่มเล่นเสียค่าใช้จ่าย อันนี้เป็นเงินในกระเป๋านะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือเครดิตในการ ซื้อปืนของระบบนี้นะ ไม่เกี่ยวกับเงินในกระเป๋า วิธีการได้เครดิตก็ไปเล่นภารกิจครับ ยิงไปเรื่อยๆ หรือถ้าชนะก็จะได้ เยอะตามที่เราปรับนะ เยอะน้อยปรับได้ อันนี้ตรงนี้ก็ปรับได้นะ เงินว่าจะให้เสียกี่บาท เดี๋ยวลอง นี่ก็จะถามว่าเสีย 500 ยืนยันไหม กดยืนยัน ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกเลเวลความยากนะครับ มี3อย่างนะ อันนี้เพิ่มไม่ได้นะ ก็จะมี fix ไว้ 3 อย่างเลย แต่ละอย่างก็ จะมีความยาก แตกต่างกันตัว NPC จะเยอะกว่า ตามระดับขึ้นไป อันนี้สามารถปรับได้เหมือนกันนะ แล้วก็การยิงแม่น ของแต่ละเลเวลเนี่ยก็ปรับได้เหมือนกันว่า NPC เนี่ยยิ่งยากก็ยิ่งยิงแม่นอะไรเงี้ย ปรับได้ ของรางวัลก็ปรับได้แยกตามระดับความยาก ยิ่งยากก็จะได้ของดีอะไรเงี้ยปรับได้หมด ไปดู easy ก่อน ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกปืน ว่าจะใช้ปืนอะไร ตรงนี้เห็นไหมอันนี้ใช้เครดิต ของในระบบเนี้ยซื้อปืน พยายามตั้งให้มีศูนย์ไว้1อันนะครับ เพื่อคนที่แบบเข้ามาตอนแรกเขาจะไม่มีเครดิตตรงนี้ ลองเลือกอันนี้ ทีนี้จะมีรอบที่1/2 อันนี้ก็จะตั้งได้เหมือนกันนะว่าระดับความยากนี้จะให้เล่นกี่รอบนะ อันนี้คือเล่น2รอบนะตั้งไว้ แล้วก็ศัตรูจำนวน3คน ก็คือเราต้องฆ่า ทั้งหมดอะ2รอบ ห้ามตาย แล้วก็ห้ามออกนอกวงแดงนะ วงแดงๆเนี่ย จะมี minimap อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ minimap ด้านซ้ายล่าง แบบนี้นะ อันนี้คือรอบที่1นะ เราก็จะมีเกาะด้วย เกาะเลือดเราตั้งได้หมดนะครับ ว่าจะให้มีหรือไม่มี อันนี้คือเล่น2รอบนะ นี่คือ Mission Success ละ ก็จะมี ของเด้งตามนี้ขึ้นมา ก็อันนี้จะเป็นไอเทมที่จะให้สำหรับผู้ชนะนะ ผู้แพ้นี่จะไม่สามารถเซตไอเทมได้นะครับ เงินก็เซตไม่ได้เหมือนกัน ผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้เงินกับไอเทมนะ ไอเทมนี่ตั้งได้เรื่อยๆนะครับ ว่าจะเอากี่อย่าง อันนี้ผมตั้งไว้อย่างเดียว เบียร์รูปอะไรเอ่ยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น EXP แล้วตรงนี้จะเป็นเงินเครดิตที่บอกนะว่า จะให้เท่าไหร่ก็ตาม rank ครับว่าเราเลือกมาแบบ ยากง่ายแค่ไหน เราก็ปรับจำนวนการให้ได้เหมือนกันพอดูเสร็จก็ปิดนี่มีเวลารวมให้ดูนะฮะ ผู้แพ้ก็จะมีเด้งแบบเนี้ยแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ของกับเงินแค่นั้น แต่จะมีหน้าเมื่อกี้เด้งขึ้นมาหน้าต่างเมื่อกี้ ถ้าออกนอกวงหรือ แพ้หรือตายนะครับ ก็จะจบทันทีนะครับภารกิจ Config ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ config ที่ 1 เป็น config สำหรับการ add เครดิตนะครับ ว่าถ้าเราชนะเนี่ย เราจะให้เครดิตเท่าไหร่ แล้วเราแพ้เนี่ย เราจะให้เครดิตเท่าไหร่ ก็คือผู้แพ้นี่ก็มีรางวัลด้วยนะ แต่ว่าก็ไปปรับเอานะครับ ว่าจะให้ได้น้อยได้มากแค่ไหน แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ EXP สำหรับผู้แพ้สำหรับผู้ชนะนะครับ ว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ ถ้าเนี่ยระดับความยากเนี่ย ถ้ามันยากแล้วเราชนะเนี่ยเราก็ให้ add เยอะๆได้นะครับ เต็มที่ 100 นะครับ ลืมบอกไปว่า เนี่ย EXP มันนับตั้งแต่0ถึง100นะครับ อันนี้คือ 25 นี่ก็คือเยอะเหมือนกันนะ ก็คือถ้า 25 ทั้งหมด 4 ครั้งนี่ก็คือเวลเลื่อนเลยนะ แล้วก็อันนี้นี่คือ หนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรดี 1 จุดแล้วกันนะ ที่ตั้งไว้เนี่ย config จะยาวประมาณนี้เลย ยาวมาก อันนี้ config นี่จะยาวถึงนี่เลย นี่ อันนี้คือ 1 จุด เราสามารถเพิ่มอีกจุดได้นะครับ ว่าวงภารกิจอีกจุดหนึ่งเราจะให้ไปตั้งตรงไหนอีกก็ได้นะครับ แต่นี่คือ 1 อัน เดี๋ยวอธิบายก่อน อันนี้ ระยะของไอ้วงที่มันมี marker สีแดงล้อมรอบครับ ใหญ่ๆนะ ถ้าเราออกเกินนั้นก็คือภารกิจจะล้มเหลวนะครับ เราตั้งปิดเปิดได้นะ ถ้าเปิด ก็ดีครับ ผู้เล่นจะเห็น แต่ว่าถ้าปิดไว้เนี่ย มันจะทำงานน้อย ระบบมันจะลื่นขึ้น เอาง่ายๆ แต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย แล้วก็นี่จุดกด E เมื่อกี้เลยที่มี marker ขึ้นเหมือนกันนะครับ เปิดปิดได้เหมือนกัน ระยะการมองเห็นอะไรก็ตั้งได้นะครับ อันนี้ก็จุดเกิด เมื่อกี้พอผมกด E แล้วเริ่มภารกิจปุ๊บ มันให้เกิดตรงไหนก็ ตั้งได้ตรงนี้นะครับ นี่ก็จุดออกพอจบภารกิจหรือภารกิจ fail เนี่ย แล้วก็ เด้งออกไปตรงไหนก็ตั้งได้ นี่ก็จุดบนแผนที่เนาะ ง่ายๆ นี่ข้อความแจ้งเตือนกด E แล้วก็นี่ ภารกิจ ราคาในการกดปุ่มเริ่มภารกิจ ที่เราตั้งเห็นเป็น 500 บาทนะ อันนี้คือตังในตัวนะครับ แล้วก็นี่เลเวลเลือดกับเกราะของ player จะให้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะตั้งเหมือนกันแต่แค่ อันนี้ไม่ตรงนี้ไม่สามารถเพิ่มได้แล้วนะ ตรงนี้ไม่สามารถเพิ่มได้แล้ว เผื่อใครแบบก๊อปแล้วก็เปลี่ยนอีกอันหนึ่งไม่ได้นะครับ มันจะมี3เลเวลนะครับ ก็จะมี easy มี medium เนี่ย แล้วก็มี hard ทั้ง 3 อันนี้ปรับคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันเลยแหละ แต่ว่าอยู่ที่เราว่าเราจะให้ easy เนี่ยอะไรยังไงบ้าง ให้มันง่ายหรือมันยาก สมมติ อันนี้คือจุดการเกิดของ NPC นะครับ สมมุติว่า อันนี้วงแดงเราใช่ไหมวงแดงเราใหญ่เลย เราก็เอาจุดนี้ไปอยู่ภายในวงแดงนะ ภายในวงแดง แล้วก็นี่ตั้งรัศมีการเกิดว่าให้มันเกิดแบบจากจุดเนี้ย แล้วก็ให้มันแบบกว้างอีกเท่าไหร่ มันถึงจะเกิด NPC มันก็เกิดภายในระยะเท่านี้ที่เราตั้ง นี่ก็จุดบนแมปนะของ NPC เปลี่ยนได้นะที่มีสีแดงๆเมื่อกี้เห็นไหมฮะ แล้วก็อันนี้จำนวนการเล่นนะครับ ตั้งได้นะว่าสมมุติจะให้เล่นกี่ครั้ง เล่น2ครั้ง เล่น3ครั้ง แล้วก็จำนวนการเกิดของ NPC นะครับนี่ตรงนี้ การเกิดของ NPC ก็เมื่อกี้เกิด3ตัวนะ แล้วก็นี่อันนี้คือการยิงแม่นของ NPC นะครับ ก็10นี่คือไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ถ้า100นี่คือแม่นมาก อันนี้คือรางวัลของคนชนะ ถ้าชนะจะได้ไอเทมตามนี้ นี่ เราสามารถก๊อปวางได้แบบนี้ ไอเทมนะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เงินนะครับ เงินไม่สามารถเพิ่มได้นะ เงินตั้งได้แค่อย่างเดียวนะครับ ตั้งแต่กี่บาทถึงบาท ถ้าไม่ให้ก็ปรับเป็น0กับ0อันนี้ก็ถ้าไม่อยากให้ไอเทมเหมือนกันก็ ตั้งเป็นแบบนี้ปิดไป แบบนี้นะครับ แต่อันนี้ผมตั้งไว้ แล้วก็นี่ NPC นะครับ จะเอา NPC ตัวไหนมาให้เรายิงบ้าง ให้มายิงกับเราด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ไปหาจากเว็บ FiveM ได้ครับ ตั้งเพิ่มได้นะ ก็ใส่อย่าลืมใส่คอมมา แล้วสมมติที่เป็นชื่อ NPC ตัวสุดท้ายไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ คอมมาหรือมีก็ได้ แล้วแต่ถ้าการลืมมีก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่อันนี้เป็นอาวุธของให้ NPC นะ อันนี้คือสุ่มให้ NPC ไปดูดีๆนะครับว่าของเราตั้งไว้ว่า มีการแบบแบ็คลิสต์ปืนอันไหนหรือเปล่า สมมติเรา add ไปเนี่ยแล้วมันมีระบบแบ็คลิสต์ปืนก็คือปืนมันจะไม่เข้า NPC นะครับ ไปดูของตัวเองดีๆนะ แล้วก็นี่ เปิดปิด ให้ NPC เนี่ยยิงหัว NPC แล้วตายเลย ก็คือถ้าเราปิดไว้เนี่ยก็คือเรายิงหัวยังไงมันก็ไม่ตาย เราต้องซ้ำมันไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดมันจะหมด ไม่ใช่สิ disable คืออันนี้คือเราเปิดไว้ก็คือยิงหัวแล้วตายเลย แต่ถ้าอยากให้มัน ไม่ตายเนี่ยก็ปรับเป็น true ยิงปุ๊บแล้วมันยังไม่ตายปรับเป็น true ไว้ อันนี้พวกก็เหมือนกันนะครับ แต่แค่เราก็ปรับแยกเอาว่า medium จะปรับยังไง hard จะปรับยังไงก็แล้วแต่เรา แล้วอันนี้ก็นี่อาวุธที่มีขายของเราเมื่อกี้ เห็นไหมกระสุนนี่คือจำนวนกระสุน อันนี้คือจำนวนเครดิตว่าจะเสียเท่าไหร่เนี่ยพยายามตั้งให้มีศูนย์สักหนึ่งอันนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะตรงนี้อันนี้เพิ่มได้ก๊อปแล้วก็วางแล้วก็เปลี่ยนเลขให้มันเรียงกันด้วยนะครับ ห้ามข้ามเลขนะ สมมุติ2 2แล้วไป4เงี้ยไม่ได้นะครับ ต้อง2แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆ